กว่างซีเขตปกครองตนเองชายแดนจีนตอนใต้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบของตน ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศอย่างแข็งขัน ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยในช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เขตการค้าเสรีนำร่องกว่างซี มียอดการลงทุนจากต่างประเทศรวม สองพันสองร้อยสี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าจากช่วงเดียวกันของปีก่อน และติดอันดับเขตการค้าเสรีที่มีอัตราเติบโตของการลงทุนจากต่างประเทศสูงสุดของจีน นอกจากนี้กว่างซีในฐานะเป็นเขตการค้าเสรีชายฝั่งและชายแดนที่เชื่อมโยงเขตอ่าวกวางตุ้งฮ่องกงมาเก๊า เชื่อมโยงการค้าและการลงทุนกับอาเซียนอย่างใกล้ชิด กว่างซีกำลังมุ่งมั่นที่จะแปลงข้อได้เปรียบด้านทำเลที่ตั้งของตนให้เป็นศักยภาพดึงดูดการลงทุน ทั้งนี้ในเขตท่าเรือชินโจวของเขตการค้าเสรีนำร่องกว่างซี บริษัททุนต่างชาติซึ่งดำเนินธุรกิจด้านการผลิตพลังงานใหม่ มีความเชื่อมั่นในข้อได้เปรียบด้านทำเลที่ตั้งอันโดดเด่น และความแข็งแกร่งของห่วงโซ่อุตสาหกรรมของกว่างซี หลังจากลงทุนกว่า สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ในโครงการลิเธียมไฮดรอกไซด์โมโนไฮเดรต หรือเกรดแบตเตอรี่แล้ว ยังจะเพิ่มการลงทุนอีกในปีนี้ เพื่ออัปเกรดและขยายสายการผลิต